ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ฟานไดค์ยันเรียนรู้จากตำนานหลายกีฬา เฟอร์กิล ฟานไดค์ยืนยันว่าใช้เวลาศึกษาเหล่าตำนานจากกีฬาอื่น อาทิ เลบรอน เจมส์ โนวัค ยอโควิช และทอม เบรดี้ ในขณะที่กัปตันทีมลิเวอร์พูลมองไปยังการยกระดับตัวเอง และยังคงอยู่ในจุดสูงสุดต่อไปอีกหลายปีจากนี้ กองหลังชาวดัตช์ยืนยันว่าไอคอนแห่งวงการบาสเกตบอลอย่างคิงเจมส์มีสโลแกนที่สมบูรณ์แบบซึ่งสรุปการต่อสู้ของลิเวอร์พูลเพื่อลุ้นสี่แชมป์ในฤดูกาลที่หลายคน รวมถึงแฟนบอลและทีมงานหงส์แดงต่างมีทัศนคติกับความทะเยอทะยานในการคว้าถ้วยรางวัลของพวกเขา เลบรอนและฟานไดค์ยังไม่ได้คุยกัน แต่เราได้รับข้อความที่ส่งผ่านระหว่างเรา ฟานไดค์กล่าว ผมชอบบาสเกตบอล ผมมองนักกีฬาชั้นนำทุกคนในระดับสูงสุด เพราะพวกเขาล้วนมีบทบาทสำคัญ เป็นแบบอย่างสำหรับทีมและชุมชนของพวกเขาและยังมีอีกหลายสิ่งที่คุณสามารถเรียนรู้ได้ วิธีที่พวกเขาประพฤติตัวในสนามหรือบนคอร์ต รวมถึงสิ่งที่พวกเขาทำเพื่อความยิ่งใหญ่ มีเลบรอน ยอโควิช โรเจอร์ เฟเดอเรอร์ เบดี้ ผมสามารถบอกชื่อได้มากมาย ผมชอบฟังคนเหล่านี้และเรียนรู้พวกเขาในการรับมือกับการเป็นผู้นำ และรับมือกับช่วงเวลาที่ยากลำบากอย่างไร วลีที่เลบรอนใช้นั้นสมบูรณ์แบบ ผมพยายามทำตามนั้นเพราะผมต้องการบรรลุเป้าหมายสูงสุดในชีวิต และรับประโยชน์สูงสุดจากตัวเอง ทีมและตำแหน่งที่เราอยู่ เราอยู่ในจุดที่ดีที่จะทำสิ่งนั้นในฤดูกาลนี้อีกครั้ง ทุกฤดูกาลมีความท้าทายอยู่เสมอ แต่ฤดูกาลนี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่พิเศษ ไม่มีการรับประกันใดๆ แต่เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างพิเศษกับวิธีที่เราเอาชนะสิ่งต่างๆในกลุ่มนี้ เช่นข่าวของผู้จัดการทีมที่ลาออก ใบแดงอาการบาดเจ็บและเราไม่สามารถลืมพวกเด็กๆดาวรุ่งได้ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี รายงานว่าเจเดน แดช กองหน้าวัย สิบแปด ปีของสโมสรลิเวอร์พูลคว้ารางวัล Baller of the Round ของ Emirates เอฟ เอ Cup จากผลงานของเขาในการเจอกับเซาท์แฮมป์ตันใน เอฟ เอ Cup รอบที่ ห้า ที่ผ่านมา ซึ่งในรางวัล Baller of the Round นี้นั้นมอบให้แก่ผู้เล่นดาวรุ่งที่มีความโดดเด่นในแต่ละรอบของการแข่งขันบอกตามตรงมันเหมือนฝัน เพราะถ้าหากย้อนกลับไปเมื่อเดือนที่แล้ว ผมคงไม่คิดเลยว่าผมจะได้เหยียบสนามแอนฟิลด์ในฐานะนักเตะของทีมชุดใหญ่ด้วยซ้ำ ดังนั้นการได้รางวัลจึงเป็นรางวัลที่ทำให้ผมรู้สึกดีมากๆ สตีฟเคจากฟุตบอลทรานเฟอร์รายงานว่าสมาคมฟุตบอลเยอรมันยังคงหวังว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จในการคว้าตัวเจอร์เก้น คล็อปป์นั่งแท่นเป็นผู้จัดการทีมของทีมชาติพวกเขาในอนาคตข้างหน้านี้ ดี เอฟ บี เข้าใจจุดยืนของคล็อปป์เป็นอย่างดีว่าเขาต้องการอยากที่จะพักจากเรื่องฟุตบอลนานกว่าหนึ่งปีหลังจากอำลาสโมสรลิเวอร์พูลไปหลังสิ้นสุดในฤดูกาลนี้แต่พวกเขาก็กระตือรือร้นที่อยากจะเห็นเขาเข้ารับงานคุมทีมชาติเยอรมันอย่างเต็มใจ หลังจากความปรารถนาของเขาที่จะพักจากการแข่งขันฟุตบอลไปสักระยะหนึ่งแล้ว โดยเหตุนี้ ดี เอฟ บี จึงยินดีที่จะรอคล็อปป์ให้เขาพร้อมที่สุดซึ่งพวกเขาก็เชื่อมั่นว่าเขาจะตอบรับในการเป็นผู้จัดการทีมชาติเยอรมันในสักวันหนึ่ง สื่อแจงหลังมีข่าวลือลิเวอร์พูลพัวพันกุนซือล็อง โจนาธานจอห์นสันนักข่าวฟุตบอลคนดังออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ไม่ได้มีความสนใจจะยื่นข้อเสนอดึงตัวฟรองก์ไฮโค้ชฝีมือดีของล็องไปคุมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้แต่อย่างใด จอห์นสันกล่าวว่าแม้มีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับชื่อของชาบี้อลอนโซและโรเบโตเดแซบีแต่ผู้จัดการทีมล็องอย่างฟรองก์ไฮก็ตกเป็นข่าวว่าเป็นหนึ่งในคนที่มีศักยภาพสำหรับงานที่ลิเวอร์พูลหลังจากเขาทำผลงานได้น่าประทับใจ ความเข้าใจของผมก็คือใช่มีความสนใจในตัวเขาเมื่อย้อนกลับไป สองถึงสาม ปีที่แล้วมันไม่ใช่แค่จากลิเวอร์พูลแต่ยังจากสโมสรอื่นๆทั่วยุโรปด้วยผมไม่คิดว่าคุณจะสามารถมองข้ามผลงานของเขาในการฟื้นฟูล็องให้เป็นหนึ่งในสโมสรสำคัญของฝรั่งเศสได้อีกครั้ง ล็องเป็นสโมสรที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรมอย่างมากต่อฟุตบอลฝรั่งเศสพวกเขามีฐานแฟนบอลจำนวนมากและมีความคล้ายคลึงกันมากระหว่างพวกเขากับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งอาจสมเหตุสมผลเมื่อเขาถูกเชื่อมโยงในฐานะคนที่สามารถสานงานต่อจากเจอร์เก้น คล็อปป์ได้ อย่างไรก็ตามในแง่ของสิ่งที่เขาทำในสนามเขาไม่ได้มีเวลากับล็องมากนักเหมือนกับที่คล็อปป์มีกับดอร์ทมุนด์และไฮก็ยังไม่มีแชมป์อย่างเป็นทางการ เดลิเมล ยู เค รายงานว่าหากชาบี้อลอนโซเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนต่อไปของลิเวอร์พูลจะมีผู้เล่นดาวรุ่งอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองอย่างมากดาวรุ่งคนนั้นก็คือลุคแชมเบอร์แบ็กซ้ายวัย สิบเก้า ปีของทีมหงแดงที่กำลังท็อปฟอร์มมากๆอยู่กับวีแกนแอตเลติกในเวลานี้ทำไมแชมเบอร์ถึงถูกคาดว่าจะมีอนาคตกับทีมลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอลอนโซนะเหรอเพราะก่อนหน้านี้อลอนโซสนใจและต้องการอยากที่จะยืมตัวเข้าไปใช้งานในฤดูกาลนี้ที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แชมเบอร์เป็นที่ต้องการของเลเวอร์คูเซ่นของอลอนโซเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วและสโมสรจากเยอรมันได้เจรจาเพื่อขอยืมตัวดาวรุ่งรายนี้แต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็ไม่เกิดขึ้นและเขาก็ถูกส่งตัวไปให้กับวีแกนทีมจากลีกวันยืมตัวไปใช้งานในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ล่าสุดแชมเบอร์ก็เพิ่งจะคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์ของสโมสรไปได้อีกด้วย นิวเมลเลอร์จาก Sky Sport and แอล เอฟ ซี ที วี รายงานว่าสำหรับในพรีเมียร์ลีกเหล่าบรรดากองกลางทั้งหมดที่เล่นอย่างน้อย หนึ่งพัน นาทีในฤดูกาลนี้ฮาวิเอลเลียตจ่ายบอลจังหวะสำคัญได้เฉลี่ยมากที่สุด หนึ่งจุดศูนย์แปด ต่อ เก้าสิบ ซึ่งนั่นมากกว่าอันดับสองอย่างมาร์ตินโอเดการ์ด ศูนย์จุดเก้าสอง ต่อ เก้าสิบ อีกด้วย ดูเหมือนว่าตอนนี้เอลเลียตกำลังได้รับฉายาจากสื่อในอังกฤษว่าเป็น The Boy Wonder จากผลงานของเขากับทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ นับว่าเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมของเขาจนถึงตอนนี้อีกด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีบวกในคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศ เก้าสิบ นาทีบวกในเกมกับลูตันทาวน์ สปาร์ต้าปรากและแมนซิตี้ เจ็ดสิบหก นาทีในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันและนอตติงแฮมฟอเรสต์ และในเวลาเพียง สิบเก้า วัน เอลเลียตออกสตาร์ทเป็นตัวจริงถึง หก เกม เล่นจนจบ สี่ เกมรวมต่อเวลาพิเศษ รวมนาทีในสนามมากถึง ห้าร้อยสี่สิบสี่ นาที สาม แอสซิสต์ หนึ่ง ประตู หนึ่ง ถ้วยรางวัล แชมป์คาราบาวครับ แม้ว่าจะไม่ราบรื่นในตำแหน่งปีกขวา แต่เมื่อขยับมาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ และยิ่งช่วงหลังๆได้เล่นเหมือนเป็นตัวฟรี และยืนในตำแหน่งเบอร์สิบ เขาก็แสดงความสามารถที่ยอดเยี่ยมออกมาให้เห็นอีกด้วย ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าเอลเลียตพัฒนาขึ้นมากจริงๆในตอนนี้ หลายคนอาจจะลืมไปว่าเขาเพิ่งจะอายุเพียงแค่ ยี่สิบ ขวบเท่านั้น แต่ก็สามารถเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของทีมลิเวอร์พูลได้แล้วในตอนนี้ วาตารุ เอนโด หนึ่งในการซื้อตัวที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งของลิเวอร์พูล ขอขอบคุณบทความจากตังกุย วาตารุ เอนโดชื่อนี้กำลังเป็นที่พูดถึงในเชิงชื่นชมกันอย่างมากในหมู่แฟนบอลลิเวอร์พูล หรือบางทีอาจไม่ใช่เฉพาะเดอะค็อปด้วยซ้ำ เพราะสื่อและนักวิจารณ์มากมายก็พูดถึงกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นคนนี้ในวงกว้าง มีการหยิบยกเอาผลงานในเกมล่าสุดที่ลิเวอร์พูลพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาวิเคราะห์ให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมในการเล่นของเขา ความตื่นตัวที่มีอยู่ตลอดเวลา ความแข็งแกร่งเทคนิคและพละกำลังจากสถิติที่ออกมา ความขยันอดทนและความฟิตที่ยอดเยี่ยมจาก heat map หรือแผนที่แสดงตำแหน่งการยืนในสนามที่เผยแพร่ให้ทุกคนได้เห็น เอนโดไปอยู่ในทุกๆที่ที่จำเป็นต้องอยู่ เพื่อช่วยทีมช่วยสกัดบอลช่วยชะลอเกม ช่วยประสานงานการบุก ได้รับเลือกให้เป็น Man of the Match ของบางสำนัก ด้วยผลงานที่โดดเด่นกว่ากองกลางคนอื่นในวันนั้น โดยเฉพาะการจัดการกับบรรดามิดฟิลด์ชั้นเลิศของทีมเรือใบสีฟ้า สถิติการสกัดบอล การดวลตัวต่อตัว การเข้าปะทะแย่งบอล การผ่านบอลเข้าเป้าหมาย ทุกๆอย่างยังคงดูน่าพอใจเหมือนช่วงหลังๆที่ผ่านมา เขากลายเป็นนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างสม่ำเสมอที่สุดคนหนึ่งของทีมหงส์แดง นับตั้งแต่ยิงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกให้ตัวเองในเกมบีบหัวใจแซงชนะฟูแล่ม สี่ต่อสาม เมื่อต้นเดือนธันวาคมปีที่แล้ว เอนโดตะบันประตูตีเสมอ สามต่อสาม หลังเปลี่ยนตัวลงสนามแค่ สี่ นาที กัปตันทีมชาติญี่ปุ่นก็ระเบิดฟอร์มต่อเนื่อง กลายเป็นตัวเลือกอันดับแรกๆของเจอร์เก้น คล็อปป์ในแต่ละเกมไปแล้ว หลังเกมนั้นคล็อปส่งเอนโดลงสนามเป็นตัวจริงอีก เจ็ด เกมซ้อน ก่อนจะเดินทางไปร่วมทีมซามูไรบลูสู้ศึกเอเชียนคัพที่กาตาร์ ซึ่งญี่ปุ่นตกรอบ แปด ทีมสุดท้าย กลับมาร่วมทีมอีกครั้งในช่วงที่อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ปรับตัวได้ดีแล้วในตำแหน่งเบอร์หกที่ว่างอยู่ แต่เอนโดไม่เสียตำแหน่ง ตรงกันข้ามเขากลับมาเสียบในบทบาทเดิมได้ทันที พร้อมกับผลักดันกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาขึ้นไปเล่นในบทบาทถนัดที่หมายเลขแปด กลายเป็นช่วยกันปล่อยพลังพาทีมพุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างงดงาม อีกคนหนึ่งจะเป็นใครก็ได้โดมินิกโซโบสไลฮาวิเอลเลียตจะเป็นดาวรุ่งอย่างเจมส์แมคคอนเนลกับบ๊อบบี้คลาร์กหรือจะเป็นคนที่เจ็บอยู่ทั้งเคอร์ติสโจนไรอันกราเฟนแบกและเตียโกอัลคันตาราโดยผลงานเวลานี้ทั้งเอนโดและแม็กอลิสเตอร์จะยึดตัวหลักสองจากสามคนในแดนกลางนำพาทีมก้าวไปได้อย่างมั่นใจ รางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมประจำเดือนธันวาคมของสโมสรจากการโหวตของแฟนบอลลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นถึงการยอมรับจากแฟนบอลอย่างเป็นรูปธรรมที่สุด ทุกๆคนยอมรับเขาแล้ว หลังจากที่แฟนบอลบางส่วนตั้งแง่กับเขาตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้ามาสู่สโมสร และวิจารณ์เขายังไม่ปราณีในช่วงที่ต้องพยายามปรับตัวเข้ากับทุกอย่างที่ใหม่หมดแม้กระทั่งแรงกดดัน ความน่ารักที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็คือเดอะค็อปมากมายทยอยกันออกมายืดอกสารภาพผิด และกล่าวขอโทษจากก้นบึ้งหัวใจต่อมิดฟิลด์ทีมชาติญี่ปุ่น ที่ได้ด่วนตัดสินเขา โดยไม่เคยให้โอกาสพิสูจน์ตัวเอง ผมผิดไปแล้วครับ ยอมรับผิดครับ อยากเข้าไปกอดคุณแรงๆและพูดว่าขอโทษนะครับ เวลานี้ชื่อของวาตารุเอนโดคือสุดที่รักของเดอะค็อปเอเชียตัวเล็กอายุมาก มาจากทีมหนีตกชั้น ย้ายมาหลังฤดูกาลเปิดไปแล้ว ต้องเปลี่ยนลีก เปลี่ยนสิ่งแวดล้อม เปลี่ยนวิถีชีวิต ไม่มีต้นทุน มีแต่ความสงสัย คุณสมบัติที่เสียเปรียบคนอื่นทุกอย่างนั่นแหละที่ยิ่งทำให้การพิสูจน์ตัวเองของเขานั้นล้ำค่า แน่นอนครับระยะทางยังอีกยาวไกล ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับเอนโดเป็นเวลา สี่ ปี ยังมีอะไรเกิดขึ้นได้อีกมาก ทั้งเรื่องดีและเรื่องแย่ แต่ณเวลานี้มีเพียงเสียงความชื่นชมความเป็นเขา วาตารุเอนโด หนึ่งในการซื้อตัวที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งของลิเวอร์พูล หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ